ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำของแม่อังคนางค่ะมื้อนี้เดินทางมากรุงเทพนะคะ มาถ่ายรายการสารพันลั่นทุ่งนะคะ มาเจอลูกสาวค่ะลูกสาว น้องอะไรคะ
ไทยค่ะ
น้องไผ่แล้วคนถ่ายใครคะ
หนูเก๋ค่ะ
หนูเก๋เป็นอะไรหนูเก๋นะลูก อะไรเป็นอะไร
<laughs> เป็นลูกแม่ค่ะ
ไม่ใช่อีกอันนึงน่ะ
อันไหนคะ
เขาเรียกอะไรนะ
แอดมิน
แอดมิน
อ๋อ
คนรู้จักอยากรู้จักแอดมินของแม่อันนี้ก็ลูกสาวแล้วก็ลูกสาวอีกคนจะมาร้องด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะแนนซี่ค่ะ
น้องแนนจะมาร้องเพลง อะไรนะลูก
ลำกล่อมทุ่งค่ะ
ลำกำทุ่งคู่กับแม่อังคนางนะคะ แต่มาลูกสาวพามาเที่ยวนะคะมาช้อปปิ้งค่ะ ช้อปปิ้งวันนี้ก็จะมาซื้อเพราะว่ายังไม่มีรองเท้าใช่ไหมคะน้องแนนก็ยังไม่มีรองเท้าแล้วก็จะซื้อ
ฟิวเจอร์พาร์ค
รองเท้าก็ใส่เหมือนกันแต่งตัวให้เหมือนกันนะคะสารพันลั่นทุ่งแล้วก็มาทานอะไรกันนะลูก
ฟูจิ
ฟูจินะคะฟูจิ อาหารฟูจิที่ไหนที่นี่มันเป็นที่ไหนนะลูก
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะแม่
โอ้รังสิตค่ะค่ะแล้วก็พามากินอาหารญี่ปุ่นค่ะโอ้ยจะว่ากินอาหารญี่ปุ่นอีหยังล่ะเนาะไม่หยังล่ะแม่ก็คือจังบ่ คือสิกินบ่เป็นปานใดก็ซิมๆมื้อเช้าก็กินแล้วอยู่ใกล้เข้าสนามบินหิวข้าวค่ะเนี่ยซื้อปิ้งไก่เอาว่าขาน้อยน่ะคุยแต่กับหลวงพ่อ <laughs> คุยกับแต่แม่ชี <laughs> ก็ มาซื้อปิ้งไก่อยู่ตะการกินหิวนะคะกันหิววันนี้ลูกเลยว่าพามาเลี้ยงฟูจิค่ะอาหารญี่ปุ่นค่ะ ค่ะแล้วก็สิพากันไปช้อปปิ้งนะคะ มื้ออื่นเป็น การถ่ายทำสารพันลั่นทุ่งนะคะก็มีหมกไข่ปลามาฝากลูกสาวค่ะแล้วก็หมกไข่ปลาแล้วก็ปลาโขงค่ะ แล้วก็ ปลาให้เพิ่นไอ้เอือบมาให้เอือบมานึ่งค่ะนึ่งแซ่บไก่ปริศนาแล้วบอกว่าแซ่บหลายหลายยังบ่ได้โทรหากันเลยค่ะขอบคุณคิดฮอดแฟนเพลงค่ะโดนๆมากรุงเทพเทื่อหนึ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่อังคนาง Official นะคะแอดมินนะคะเขาก็อยากเห็นแอดมินนะแอดมินเล่นตัวเห็นว่าสวยก็ไม่ค่อยอยากจะโชว์นะ <laughs> ลูกสาวคุณแม่นะคะ น้องไผ่ก็ลูกสาวน้องแนนค่ะทุกคนค่ะลูกสาวเยอะเยอะ ค่ะเยอะมากค่ะขอบคุณทุกๆคนค่ะที่ดูแลแม่นะคะที่ดูแลแม่แล้วก็ คอยดูแลแม่ไปนู่นไปนี่นะคะ ขอบคุณนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อังคนาง Official ค่ะกินข้าวซะก่อนหิวแล้วได้บาดนี้ได้กินแล้วหิวแล้วขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะ อันแนวกินมาแล้วค่ะพี่น้องอาหารการกินเขาเอิ้นฟูจิอาหารญี่ปุ่นถ้ามาหลายแท้เอาไปอิหยังมาให้แม่กินนี่ คุณน่ะมีปลาหมึกปลาแซลมอนแม่นบ่ลูก
ปลาแซลมอน ย่างซีอิ๊วค่ะ
โอ้อันนั้นอะไรลูก
อันนี้ซุปมิโซะค่ะ
โอ้ยโดนๆแต่สิได้กินแม่ละกินแต่หมกหน่อไม้แกงหน่อไม้อยู่บ้าน อันยามมื้อเช้าก็บ่ายเกลือกินแล้วก็แล้วบ่ค่อยสนใจมื้อนี้ลูกมาเลี้ยงโอ้ยอย่ามาสั่งมาหลายแท้มันแพงปะโธ่บ่ล่ะนี่ก็ได้ <laughs> โอ้แซ่บจังล่ะเนาะแซ่บๆพาไปญี่ปุ่นก็ไปกินแต่อาหารญี่ปุ่นว่า เป็นจั่งใดเนาะบัดนี้อิหยังก่อนี่ลูก
กิมจิค่ะ
กิมจิค่ะ
กิมจิกินกับหยังนี่ลูก
กินเปล่าๆได้เลย
กินแก้เลี่ยนได้ดีค่ะแม่
โอ้เหรอลูกเอามากินดู
<chuckles>
อันนี้มันหยังคือตอนขะหลอขี้เหร่มันตอนน้อยแท้มันหยัง
อืมน่าจะเป็นเต้าหู้
มาชิมอันนี้
สลัดอะค่ะสลัด
อืม
เป็นไงคะ
แซ่บค่ะแซ่บๆอืม ค่ะ พี่แนนแซ่บอยู่บ่พี่แนน
แซ่บค่ะ
ค่ะ
แซ่บมาก ใช่ค่ะ
อร่อยไหมคะ
แซ่บ แซ่บหลาย จักเอาอิหยังมาให้แม่กินนะบัดมาหลายแท้จักสิกินแนวใดแหน่มันหลายโพด
อืม
อันนี้ปลานี่ก็แซ่บ อิหยังมีหลายสิ่งหลายอย่างค่ะแซ่บลูกแซ่บอันนี้ แซ่บอยู่หักอันมันคิดฮอด <chuckles> ตอนปลาแดก <laughs> ก็บ้านเราเนาะค่ะเนาะ ก็แซ่บหลายค่ะ มีอิหยังหลายๆอย่างค่ะแซ่บค่ะแซ่บ ค่ะมื้อนี้กินข้าวแล้วก็สิเอาน้ำพริกมาฝากพี่น้องเด้อค่ะเด้อแซ่บแซ่บ แม่ของนางกำลังสิเปลี่ยนอาชีพนะคะแต่ว่าก็ยังลำอยู่คือเก่าค่ะอันนี้ค่ะ น้ำพริก อันน้ำพริกนี่ก็แซ่บแซ่บกากหมูนะคะพี่น้องแซ่บอีหลีเด้อติดตามเด้อค่ะเด้อกำลังสิสั่งผลิตนะคะกำลังซิมซะก่อนอันนี้ปลาสลิดค่ะน้ำพริกปลาสลิดค่ะอร่อยมาก ตัวนี้ก็แฮ่งแซ่บหลายโอ๊ยหอยลายซิมแล้วแซ่บแซ่บค่ะค่ะเป็นสินค้าของแม่อังคนางค์ คุณไชยค่ะสิได้เปลี่ยนอาชีพแล้วค่ะแต่ว่าก็บ่ลืมหมอลำก็สิลำอยู่แต่ว่าขายน้ำพริกด้วยน้ำพริกปลาสลิดน้ำพริกหอยลายน้ำพริกกากหมู แซ่บแซ่บมื้อนี้ข้าวสิเบิดจานแล้วค่ะพี่น้อง คอยติดตามเด้อค่ะผู้ใดอยากซิมก็ลองเบิ่งก็ได้ให้ซิมก่อนก็ได้แซ่บแซ่บค่ะค่ะโอ๊ยตายแล้วบาดนี้แม่ค้าเป็นแม่ค้าแล้วเด้อค่ะบาดนี้หมู่เขาเจ้าขายปลาแดกปลาร้าเขาน้อยบ่ขายปลาแดกปลาร้าเด้อขายน้ำพริกค่ะน้ำพริกกากหมูน้ำพริก หอยลายน้ำพริกปลาสลิดแซ่บหลายเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่แซ่บอยู่บ่คะ แซ่บบ่
แซ่บค่ะแม่
แซ่บ
แซ่บค่ะแซ่บ
แซ่บก็ว่าก็แซ่บตัวเนาะมันแซ่บอีหลีเนี่ยค่ะค่ะน้องแนนแซ่บบ่
แซ่บหลายค่ะแซ่บหลาย
เออค่ะๆอย่าลืมติดตามนะคะติดตามสินค้าตัวใหม่ของแม่อังคนางค์ คุณไชยค่ะค่ะน้ำพริกค่ะน้ำพริกค่ะแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆอย่าลืมค่ะจักหน่อยก็สิออกวางตลาดช่วยกันสนับสนุนแม่อังคนางค์เด้อค่ะกดไลก์กดแชร์กด Subscribe นะคะค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมเนาะค่ะติดตามน้ำพริกคันมักแล้วก็สั่งค่ะสั่งแม่อังคนางค์โดยตรงเลยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ แซ่บค่ะจักว่าพามากินอิหยังน้อลูกก็ได้อิหยังก็ชื่อว่าหยังเกาะ
ฟรุตสลัดค่ะ
ฟรุตสลัดก็ว่าโอ๊ยเนาะจักพาแม่มากินหยังอยากเลี้ยงแม่นะค่ะลูกสาวทั้งสองคนน่ะอยากให้แม่กินฟรุตสลัดค่ะว่า
เอา
บางหั้นก็น้ำพริกนะคะอย่าลืมติดตามน้ำพริกแม่อังคนางค์เด้อค่ะเด้อ
ให้อาจารย์ดู
น้ำพริก น้ำพริก กากหมูน้ำพริกปลาสลัดน้ำพริก
ปลาสลิด
หอยละปลาสลิด
ใช่
แม่ว่าปลาหยังก็ว่าหั้น
ปลาสลัด
ปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิด คันบ้านเราเอิ้นปลาหยังก็แน่
ก็ปลาสลิดเหมือนกัน
ปลาสลิดบ่
ปลาสลิด
อันนี้อิหยังก็ละลืมล่ะ
ฟรุตสลัด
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 โอ๊ยพี่น้องก็ได้พามากินจักอันใดลูกอยากให้กินอยู่บ้านบ่ได้กินจักเทื่อแบบนี้ก็เลยพามากินค่ะ แซ่บหลายแซ่บน้ำพริกแซ่บแซ่บพี่น้องมาแซ่บหลายแท้ อันนี้ เอาลองซิมมันก็น่าสิแซ่บถ้ามากินอันซิมน้ำพริกแล้ว จะคันคอจักหน่อยก็ใบฟรุตสลัดเพราะว่า เป็นของหวานชนิดหนึ่งบ่นี่เคยกินแต่ข้าวลอดซองค่ะบ่ได้ <laughs> ข้าวลอดซองอยู่บ้านเราฟรุตสลัด
เป็นยังไงคะ
แซ่บค่ะแซ่บแซ่บโอ้แซ่บเนาะ แปลกของแปลก
อร่อยไหม
แซ่บค่ะแซ่บมาเด้อค่ะพี่น้องมากินนำกันเด้อ โอ้ยเข็ดแข้ว <laughs> กินแล้วเข็ดแข้วจักอิหยังเนาะฟรุตสลัดค่ะว่าเอ้า ขอบคุณหลายๆค่ะลูกก็พามากินของแปลกๆเคยกินแต่อยู่บ้านนอกบ้านนาเราเนาะค่ะจ้ำปลาแดก กินอันแกงหน่อไม้หมกหน่อไม้เท่านั้นล่ะค่ะกับปลาแหน่อิหยังแหน่ล่ะ ยามค่ำมาก็กินข้าวกับกล้วยค่ะข้าวกับกล้วยแล้วก็แล้ว ค่ะอันนี้ก็ฟรุตสลัดเพราะว่าจักอันใดเป็นอันใดของ อันเพิ่นกินในเมืองกับบ้านนอกเราบ่คือกันเนาะค่ะแต่ว่าก็แซ่บอยู่ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ